ละย่างแล้วได้พี่น้องบัดนี้
ว้าว
ครับ เล็กปิ้งก็จะรุดละเดียวนึง
อืม
โอ้ น่ากินบ่พี่น้อง ลอยไหม้ไปหน่อยนึงพี่น้อง แต่ก็พอดีหอมแล้วว่าสำนี้ ปิ้งหมูสามชั้น
ลอยๆกันไหมพ่อ
สวยมากเลยทราย
โอ้
คือยังแบบพืดเห็นไหมโอ้ย
เป็นน้ำตกลงมา
หอมน่ากินพี่น้องเลย
สวัสดีจ้าพ่อน้อย ซอยเดิม
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง
คือใส่เสื้อตัวเก่า
โอ้ย <laughs> ลุกขึ้นมาก็เม็ดเนี่ยกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเสียทานก่อนเด้อครับมื้อนี้ได้ เมนู เดี๋ยวเอาเมนูพี่น้องเบิ่งกันซื้อไว้แน่แล้วละทานก็ได้ นี่เด้ครับแนวอยู่แนวกินเช้านี้ก็ได้แล้วปิ้งหมูครับ
มื้อนี้ ใส่สิเฮ็ดสามชั้นย่างกับตำถั่วจ้ะ
ย่างหมูสามชั้นครับพี่น้อง
ไฟอ่อนๆเด้อพ่อเอ้ย
สามชั้นนี่หลีบ่ลูก
อีหลีหนึ่งสองสาม
พี่น้องสามชั้นครับ
<laughs> ใส่เพิ่งมาจากตลาดกับแม่ค่ะ
คือเป็นตาแซ่บเถอะวะท่าเกลือบ่ลูก
ทาเกลือ
แต่ว่า ตอนนี้พ่อขอห่อตองเลยเด้อแล้วลองก่อน
เอาเลยอันนั้นเพิ่นแถม
บ่
จ้ะ
ห่อบ่ต้องโกยที่เดี๋ยวเสิร์ฟทานก่อน
ปิ้งนะ
แมน
เบ้
ปิ้ง
ย อันนี้ผักขี้เหล็กค่ะระหว่างทางไปอั่น ตลาดทรายกับแม่ไปแวะเก็บผักขี้เหล็กมานำค่ะ เมื่อคืนนี้บ้านทรายฝนตกหมดคืนเลยจ้านี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้เหมาะกับการนอนวันเป็นอย่างมาก พ่อน้อยสิทำการเฉือนค่ะ
เดี๋ยวเอ็ดเป็ดเป่งก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเตามันสั้น
<laughs> มีได้ดังเตายาว เตาหนึ่งเข้าห้องนี้ละ ตอนนี้ละก่อน สามสัน
นั่นละก็ เอาเข้าไปอีก นั่นละ
หนาเส้นกว่าๆเนาะ
อืมน่ากินจัง <laughs> มักเลยค่ะนี่
โอ้หนังเหนียวขึ้นเนี่ย
โอ้มีดพอค่ะย่างเข้าเลยเด้อพ่อ
โอ้
จวดทีเดียว
มีพ่อกับมีได้ฝนตะเหิงโดงนี่
อืมค่ะเฮ็ดเป็นแผ่นๆจั่งซี้ค่ะเวลาไปย่างจั่งสุกเร็ว
แบบนี้ล่ะพี่น้อง
แต่เราต้องได้ทั้งสามชั้นเลยค่ะเราต้องเฉือนลายนี้
ยังละเป็นหมูสามชั้นได้มันบ่
แม่นค่ะ อันนี้พ่อก็เฉือนเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้ทรายก็เตรียมเตรียมเครื่องหมักให้พ่อมีซอสหอยมีน้ำปลาเด้พ่อสามชั้นต้องหมักน้ำปลาจั่งสิหอมอันนี้เป็นกระเทียมกับรากผักชีแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ แสดงว่ากระเทียมมันกำลังจะอ้อนอเนาะเขียวๆจัง
มนรากผักชี
บ่โอ้พอแล้วเขียวๆหอยกระเทียมมันจะอ้อนอบ่
<laughs> นี่ค่ะหมักลงไปเลยแต่ว่าบ่ได้ใส่พริกไทยค่ะมื้อนี้เอาแบบ นุ่มๆ
หมูสามชั้นพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวพ่อน้อยจะเป็นคนคลุกเคล้าให้
อืม ขลุ่น <laughs> ใครว่าขลุ่นเฮาเดียว
นี่แหละค่ะ
คั้น คั้นขลุ่น อืม บ้า ส่งเป็นตาแสบอยู่เว้ย มีท่านได้เอ็ดจากเธอได้เนาะสูตรนี่ถูกแม่นบ่
เฮ็ดตั้งแต่โดนโดนนี่เราย่างซี่โครงแล้วเราเอามาย่างใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้แกมซื่อเนาะ
จ้ะ
ฮะมื้อนี้เอาจริงๆได้พี่น้องมัน
ไฟลุกบึ้มบึ้ม <chuckles> หมักไว้ได้คราวหนึ่งแล้วจ้าบาดนี้
ละย่างแล้วได้พี่น้องบัดนี้
ว้าว
ครับ โอ้ เหล็กปิ้งก็จะรุดละเดียวนึง เป็นสแตนเลสซ้ำเด้
ถึงปิ้งก็ห่าง
สแตนเลสนี่เฮาเอาเหล็กเสื่อมมีอยู่เด้
คนก็ห่าง
มีห้างพาคนเลย
อืม ตาแซ่บแท้พ่อเอ้ย นะ
สุดยอดเลย หมูสามชั้นพี่น้องย่างหอมๆ
ใช้ไฟอ่อนอ่อนเด้อจ้า เพราะว่าคันเราใช้ไฟแรง อั่น น้ำมันมันสิหยาดลง มันสิกลายเป็นไฟลุกค่ะ
ละเมิดบ่รู้หมดเนาะ
หมดหมดพ่อหมด ใส่ไปเลย
เสือออมแอมเป็นหมดนี่แล้วเนาะ พริกก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ไฟลุกว่าหันเลยยกออก
อืม
เบ้อสวยบ่พี่น้องน่ากินบ่ นะ
กินกับแจ่วเปรี้ยวบ่ครับพ่อ
จักใส่ท่านได้เอ็ดอยู่ลูก
แต่ยังบ่ได้ว่าจั่งใดว่าติครับ
เออ เพราะเราว่ามันมีเซอร์เพิ่นก็แซ่บแล้วล่ะเพราะปรุงอย่างขัง
ย่างก่อน ครับพ่อ
<laughs> จักเพิ่นเอ็ดแจ่วเพิ่นเนาะ เพราะว่าเครื่องมักบ่ ว่า สุดยอดนะ น่ากินบ่พี่น้องตามมากินเด้อครับย่างหมูสามชั้นครับมื้อนี้ หอมมันยังหุย รสน้ำแข็ง
ป๊าดมื้อนี้ของคือหลายแท้ครับทราย
เจ้าเจอเลยขายอีหลีคือกี่ตัวออนแอดมินกี่ตัวเฮา
<laughs> ของอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เป็นมื้อแพ็คของส่งของลูกค้าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ป๊าดโถ แจ่วแมงดาพอดีเฮาแช่ในตู้แช่ไว้ครับผมเฮาก็เลยเอาเอาออกมาให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็แม่น้องจอมก็จะเป็นผู้เช็ดน้ำเช็ดหยังบ่ให้เปื้อนของ ครับนี่ครับ หลายคักขนาดเลยครับเนี่ยสินค้าขายดีเฮาก็คือแจ่วปลาร้าแมงดาครับแบบถุงกับแบบกระปุกครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยป๊าดโถหลายคักครับรอบนี้ ปลาร้าบองก็ขายได้แน่ครับผมนี่ครับ ปลาร้าบองพ่อน้อยซอยเดิม
ได้เลยค่ะ
สินค้าสินค้าเฮานี่ต้อง ไอ้กันกระแทก
ห่อกันกระแทกมาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า ให้ลูกถุงจ้ะ
ครับผม เพราะว่า ป้องกันครับผมป้องกันสินค้าเสียหายครับ
ดูแลให้ดีที่สุดแล้วค่ะ
สิน <laughs> สินค้าเสียหายมานี่บ่คุ้มเลยครับนี่ต้องต้องแพ็คดีๆครับผม นี่ครับแจ่วปลาร้าแมงดาผู้ใดสนจิตสนใจก็
แต่คันมันแบบ ไปฮอดมันเสียหายจั่งซี้ก็เคลมให้ได้อยู่ค่ะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยเด้อ แบบบ่ต้องเกรงใจ
อันนี้คือหมูแดดเดียวครับ พี่น้องครับผมเห็ดหลอดตลอดเด้ครับนี่ นี่ครับผมมีสองกระตะกร้าครับมื้อนี้ ผู้ใดอยากได้ไปทอดไปอยู่ไปกินก็อู้ ตั้มก็ว่ามันแซ่บคักขนาดละครับ รสชาติบ่ได้หวานเกินไปบ่ได้เข้มเกินไปกลมกล่อม รสชาติแบบแซ่บนะครับพี่น้อง นี่ครับตรงนี้ครับแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งได้นะครับเด้อ ไฟลุก
กลายเป็นน้ำมันเสยพี่น้องพุ่น มันหมูตึก ขนาดพริกก็ไวๆอยู่ยัง ลุกเสยครับพี่น้อง ฮะ
โอ้ยอย่างยากคักเนาะพ่อเนาะ
ลอยไหม้ไปหน่อยนึงพี่น้อง
โอ้
แต่ก็พอดีหอมแล้วว่าสำนี้มันถือว่าไม่ดอกครับ ว่าเราแบบแฮมๆงามๆนะว่าจะได้คือเปง
โอ้งามเลยครับ เบิ่งนะครับ
สุกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้องขนาดเอาถ่านออกหมดแล้วเด่น
เอาทานยังอยู่สำนีบ่นะครับ <laughs> ทานเกือบบ่มีเลยครับนี่
ความร้อนของมันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันขาดฟืนขาดไฟ อาศัยพริกดูเอา
อืม
โอ้ น่ากินบ่พี่น้อง
น่ากิน
ลุกแล้วลูก
แล่นส่ำนี้ก็เมื่อยค่ะพี่น้องบอกเลย <laughs> หอบ
ตำถั่วครับผมกินกับสามสั้น
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนค่ะ เพราะว่าซื้อมา
พี่น้องบัดนี้สุกแล้วพุ่นนะ
จะแซ่บค่ะพอ
โอ้ยมีต้องห่วงลูกเอ้ย ของหันพอหยิบซิมมึงได้หน่อยนึง
กินแบบ เนื้อย่างกับ
หอมแซ่บคือเพิ่น
กิมจิเนาะ
มันเป็น
โอ้กิมจิ
เป็นซอยๆออกมาหรอว่าหยิบซิมมันก็น่านี่ลักษณะนี้หอมแซ่บ
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยพ่อ
ร้อยซิม โอ้ย รุ่นนี้มันจะร้อยสิบพุ่นนะ
ร้อยสิบ ไม่มีชีวิตชีวิตเกินร้อย
สุดยอดแล้ว ฮะซอยกันได้อพี่น้องบัดนี้ อีกไว้เส้นนี้แล้วพี่น้อง
อ๋อ
ตึกหัว <laughs> เห็นแต่ยวน
เขาจะขายของบอกครับพ่อ
แม่น
ตับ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 เลย
ซับปึกปึกปึก มีได้แล้วเนาะมันฟงเสือ
ครับ
ทรงเสือเสือเข้ามีที่เสือเอิมคือเพิ่น <laughs> ได้เยอะไม่ได้มาเจอพี่น้องเลย
อืม ตอนนี้ไหมครับ
มีซิมเบิ่งในลูกคือเป็นตาแซ่บเลย เอาเลย ซิมให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
นี่ครับพี่น้อง
สุกอย่างงาม
โอ้
เป็นไงจ้ะฝีมือการมาของกันได้ไหม
หอม ครับ
พ่อลอยซิมแล้วตอนอยู่ในเตา
สุดยอดเลยครับพ่อ
รายการ
อยากจะได้มันดี
สวัสดีค่ะ กำลังเว้าเรื่องหลานสิซื้อรถพี่น้อง
รสหยังล่ะครับแม่
อิหยังก็ซ่าแม่เว้าบ่ถูก
ก็จะนอจูเนอร์
Fortuner กับ
ร้าน
Isuzu บ่
ร้านมันเขา
หลาน หลานพ่อใหญ่น้อยหลานพ่อใหญ่ปัง
อืม
ตำถั่วครับพี่น้อง
บักถั่วตำหวานหวานเดะ
เอาละ
เอ้ามีดก็คือบ่เข้าแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นจังสีแล้วพอว่างไปสิกินเลย
<laughs> มีดพอหน่อยว่าเขาเลย
เลาบ่รับแม่โลกดวงนี้
พอรับจะดวงเงิน
รับแต่หลวงเลาเฮ็ดหมู
หมูครับ ดวงเห็นหมูนี่ติดๆเลยเหรอครับนี่
บ่ให้ผู้ใดต้องดวงนั้น
<laughs>
เนาะ
นี่ครับ บักนาว บักนาวซื้อบ่ครับแม่นี่ครับ
บักนาวมาแต่เรือน อั่น
ของ ของเฮาก็ใหญ่เคยจะพอกินละอีก
ยายจาด
อืม
ประมาณสองอาทิตย์ ในการเลย
ปีละสิบหน่วยก็ว่า
มันมีน้ำอยู่บ่เฒ่า
ว้ายสามสี่โนอยู่หัน
ผงนัว ผงนัวพี่น้อง
กำลังเริ่มไปกำลังเริ่ม
ปลาแดกหมดน้ำแล้วยังแต่ตอน ใส่แต่น้ำมันล่ะเนาะเฒ่า
เอากำลัง
หาไส
อืม
เอาค่ะบัดทีนี้ เอาไป
มื้อนี้
มายายมามา
จัดจานแบบคลาสสิกเด้อค่ะ บ่แม่นขี้คร้านเด้อค่ะแต่อยากกินแบบนี้
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนครับมากิน ย่างหมูสามชั้นครับมันปิ้งหมูสามชั้น
รวยๆตำไม่ต้อง
สวยมากเลยทราย
โอ้
ก็ยังแบบพืดเห็นไหมโอ้ย
เป็นน้ำตกลงมา
หอมน่ากินพี่น้องเลย สิมเพียวๆ
อ่า
อืม แซ่บอีดีว่ะ สุดยอดพี่น้อง เออฝนตกเล่นมีเส้นมีแห้งครับก็จะนั่งรถใหญ่มันไม่แห้งหรอก
นี่ค่ะ
แม่นแล้วตัวเองได้นั่งอันนั้นเนาะ มาเว้าเรา
ว้าว
โอ้ ไขมันแต่มัน
แซ่บป่ะหอม
แซ่บปะ
อืม
แม่น หอมนัว
ตำถั่วเป็นจั่งใดตำถั่ว ทอดได้มานะข้อยว่านะ โยขาโยแขน
เจ้าต้องออกกำลังกายได้ทราย
ทำทรง เอาไปฟูงอกๆ
เราต้อง เกิดมาเป็นคนเราต้องเลือกเฮ็ดอิหยังที่มันมีความสุข
อืม
เออ คือการกิน
<laughs> บอกไป
<laughs> มาเด้อค่ะ
มาเด้อพากันเปิด
คุยตำโทกันนะ
กระจกแล้วบ่นะ
เปิดแล้ว
โอ้แล้วนี่มีเอาช้อนส่วนออกบ่
อ้าวก็จะเฮ็ดคำโปมตัวเนาะ แน่แน่ เถื่อหลายอีกแล้วมื้อนี้ มักหลาย เอ๊ะบ่ทันน้อยเฒ่าเด้อน้อยหนุ่มบ่อึดบ่อยาก
เจ้าใดอิหยังก็เอา
มันเท่า
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ดูผ้าขาวห้องอะเขียว
เจ้าไปจอง
นั่นแหละเทละ
ซอยแล้วเลยมีที่เสิร์ฟจานเลยละพี่น้องเอาคานี่เลย
คลาสสิก อ้าวพอคือว่าสิปิ้งอิหยังห่อตอง
ไปก็
เอาค่าแหงบ่
ที่แรกเพราะว่าละปิ้งสามชั้นห่อตอง
ตามสั่ง
จะ
มันจะน่าได้กิน
ซุปนี้ก็เต็มเตาแล้ว
ย่างอยู่บ่น่ะ
ยังเป่งนึงที่มันมีแต่ มีมันสามชั้นแล้วเนาะลูกเอิ้น
หนัง
อืมหนังเตอท้องมัน
มันนั่นจังปิ้งกิน
แซ่บเลยเนาะ
แม่นครับ
แกมเบียร์จะว่าคักเนาะพี่น้อง
อืม
อืม คิดอยากได้หนึ่งบางตรง
จัดมาโมกระเด็ด
แล้วคิดอยากใช่
มันมันกับเบียร์ เฮาเดียว
เป็นยังหน่อยกินหมูก็ต้องกิน
บรรยากาศก็ดีพี่น้องมื้อนี้ มีได้แดดเลย เป็นตะเปียดวิ มื้อเช้าว่าเป็นตะนอน
ไปจะนอนเว้นใช่ปะ นอนเบิ่งซีรีส์
นอนเว้นบ่ ต้องแดดๆนอนเว้นใจ อากาศมันสิไปหายางเลาะหอยๆแห้งๆ
หาคูบตั๊กแตน
แม่นบ่ครับ
มีได้ลูก จำไปสิเหลือมัดได้แตะบ้านพ่อรุ่นตะกะแตน
แม่
อยู่พู้นก็บ่ค่อยมีแล้วเดะครับ
แซ่บทุกคำทุกตอนครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มื้อนี้ ย่างหมูสามชั้นกับตำโทครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับมากินนำกันเด้อ ทำเลิกกับหอมซ้อยๆ